ความพ่ายแพ้ในชีวิต บางคนคิดว่า ความพ่ายแพ้ในชีวิต เป็นการสอบตกบ้าง ไม่ได้งานดีๆบ้าง เป็นต้น แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราสอบใหม่ได้ หรือหางานใหม่ได้ ที่จริงแล้ว ความพ่ายแพ้ในชีวิตเป็นการดูถูกตัวเอง ดังนั้น ถ้าเรารักตัวเอง ก็ไม่ควรทำ พูด หรือคิด สิ่งที่ทำให้เราดูถูกตัวเอง ซึ่งก็คือ ทุจริตทางกาย วาจา ใจ การไม่ดูถูกตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก คนที่ดูถูกตัวเอง ไม่อาจได้รับแก่นสารของชีวิต และความสุขใจที่แท้จริง เพราะเขาจะคิดเรื่องไม่ดี ที่ตัวเองเคยทำมาก่อน เกิดความไม่สบายใจ ป่วยด้วยโรคจิตทรามเสมอ ดังนั้น เราจึงควรประพฤติความดีทางกาย วาจา ใจ เพื่อให้เราเคารพนับถือเอง จึงจะเป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่น และเป็นทาสสู่ความพ้นทุกข์ต่อไป